สวัสดีครับกิติครับวันนี้กิติมา โรงงาน อู่ต่อรถเป็นรถเกี่ยวข้าวครับไม่ใช่รถกระบะครับรถเกี่ยวข้าวของสมคิดการช่างครับที่ยืนตรงนี้ก็คือหน้าโรงงานของพี่สมคิดการช่างนะครับนี่ด้าน หลังผมนี่คือโรงงานรถเกี่ยวข้าวของสมคิดการช่างเขาบอกว่าสมคิดการช่างเนี่ยนอกจากต่อรถเกี่ยวข้าวแล้วก็จะมีต่อ ผลิตรถตีดินเนี่ยท่านผู้ชมทางภาคกลางนี้เป็นที่นิยมรถตีดินมากนะฮะเกี่ยวกับการทำนานะฮะการเกษตรแต่ว่าเราไปดูภายในโรงงานของพี่สมคิดดีกว่าครับไปดูโรงงานสมคิดการช่างในการผลิตรถเกี่ยวข้าวรถตีดินไปดูด้านในเลยครับเดี๋ยวไปเจอพี่สมคิดด้านในด้วยครับ พี่
สมคิดครับ
ครับ
สมคิดการช่างครับ
ครับผม กิติครับวันนี้มาอยู่ใน เรียกว่าอู่ดีกว่าเนาะไม่ถึงขนาดโรงงานเป็นอู่ขนาดกลางๆของสมคิดการช่าง
ครับ
สมคิดการช่างในต่อเกี่ยวกับ รถอะไรฮะ
อ๋อรถเกี่ยวข้าวกับรถตีดิน
รถเกี่ยวข้าวรถเกี่ยวข้าวขนาดใหญ่
ครับ
ครับผมแล้วก็รถตีดิน นี่คือรถที่ สมคิดการช่างผลิตเนี่ยก็คือรถเกี่ยวข้าวขนาดใหญ่แล้วก็รถตีดิน นะฮะ ซึ่งอยู่ในอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นฝีมือคนไทยเป็นอู่ขนาดกลางขนาดเล็กไม่ถึงขนาดใหญ่เนาะแต่ทราบข่าวว่า
บาง ครับ
ลูกค้าของพี่สมคิดนี่มีทั่วประเทศไม่ใช่เหรอ
ก็มีพอสมควรครับ
พอสมควรนะ
ครับ
โอเคครับนี่คือ แหล่งผลิตรถเกี่ยวข้าวและรถตีดินที่กิติเอามาฝากเพื่อนๆเป็นทางเลือกในการ ดูรถสักคันหนึ่งในการออกไปใช้งาน
ครับ
ครับพี่สมคิดอยู่ในวงการทำมากี่ปีแล้วทำรถเกี่ยวข้าวเนี่ย
อ๋อ20 กว่าปีแล้วครับ
20 กว่าปีแล้ว
ครับ
ครับผมผลงานนี่ก็สร้างซื้อไปทั่วประเทศ ครับผมอย่างรถที่อยู่ข้างหลังเราคือรถอะไรเนี่ย
ก็รถเกี่ยวข้าว
รถเกี่ยวข้าวส่วนมากลูกค้าจะซื้อรถประเภทไหนของพี่สมคิดนะ
ประเภทไหน
เกี่ยวข้าวได้มากกว่า
ใช่ใช่
ครับผมอย่าง แต่ละไร่เนี่ยเกี่ยวข้าวใช้รถของพี่สมคิดเนี่ยใช้เวลานานไหม
ชั่วโมงหนึ่งมันก็เกี่ยวได้ประมาณเกือบ10 ไร่ครับ
เกือบ10 ไร่นะ
ครับ
ก็ชั่วโมงหนึ่งก็เกือบ10 ไร่แล้ว รถ ความแรงเนี่ยประมาณกี่แรงม้าได้ รถเกี่ยวข้าวเนาะ
เครื่องยนต์เครื่องยนต์เหรอ
ครับผม
200 200ขึ้นไปฮะ
200 ขึ้นไปถึง300ไหม
ไม่ถึง
ไม่ถึงนะ
เต็มที่ก็260
210นี่คือความแรงของรถเกี่ยวข้าวของพี่สมคิดนะ
ครับครับ
ครับผมแล้ว ความแรงขนาดเนี้ย เวลาเขาใช้เกี่ยวน้ำมันเนี่ยเขาคิดเป็นไร่หรือคิดเป็นชั่วโมง
โอ้ที่เป็นไร่ครับ
เป็นไร่นะ
เป็นไร่
ไร่หนึ่งประมาณจำนวน กี่ลิตรได้
อ๋อมันขึ้นอยู่กับนาเล็กนาใหญ่ครับ
ครับผม
ถ้านาใหญ่ก็ประมาณ3 ลิตร
ประมาณ3 ลิตรนะครับก็ถือว่าประหยัดน้ำมัน
ครับครับ
ครับผมใช้น้ำมัน ดีเซล
ครับ
ครับผมนี่คือรถ สมคิดการช่างผมเองก็อยากแนะนำนะครับอยากเอามาฝากเพื่อนๆเป็นทางเลือกเกิดว่าลูกค้าต้องการอยากได้พอบอกได้ไหมราคารถเนี่ยอยู่ประมาณเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ไม่ต้องบอกตรงนะบอกประมาณเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่
ตอนนี้ราคามัน
อย่างเอาคันนี้เลยเป็นหลักเลยคันนี้เลย
ตอนนี้มันรถเก่าฮะ
อันนี้รถอันนี้คันนี้ถ้าออกใหม่นะเท่าไหร่ได้ ประมาณ
มาก็ล้านกว่าบาทแล้ว
ล้านกว่าบาท
ล้านกว่าบาท
ครับผมนอกจากทำเงินขายจำหน่ายเงินสดแล้วมีเงินผ่อนไหม
อ๋อมีครับมี
ทางพี่สมคิดก็หาไฟแนนซ์ให้เรียบร้อยเลยผ่อนได้
ครับ
ครับผมนี่คือต้องตกลงกับไฟแนนซ์อีกทีหนึ่งแต่ทางร้านเนี่ยจัดให้ได้ คุยได้ครับผมกันบอกได้ไหมกันต้นผ่อนเริ่มเท่าไหร่ดาวเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่ได้
ถ้ามีต้นเลยเหรอก็ดาวประมาณ50%
50% ที่เหลือเราค่อยผ่อนกับไฟแนนซ์อีกทีหนึ่ง
ครับ
ซึ่งทางร้านจัดให้
ครับ
เนี่ยครับคือ รถเกี่ยวข้าวของ พี่สมคิดที่อยู่ในฉะเชิงเทราส่วนรายละเอียดเดี๋ยวผมจะลงไว้หน้าคลิปวิดีโอเพื่อนๆสนใจก็โทรมาสอบถามพี่สมคิดได้
ครับ
นะให้ความรู้ได้หมดแล้วก็ทราบข่าวว่าถ้าเกิดลูกค้าซื้อรถจากพี่สมคิดไปแล้วเกิดรถมีปัญหาเนี่ย ทางร้านเนี่ยบริการยังไงหลังการขายครับ
ก็ดูแลให้ฟรี
ดูแลให้ฟรีครับผมอะไรอะไรมีพร้อมเลย
มีพร้อม
มีพร้อมคือหลังการขายนี่พี่สมคิดบริการเต็มที่เลย
ใช่ใช่
นะราคานี่เป็นไง พอ
อ๋อถ้าอยู่ในประกันก็ทำฟรี
อ๋ออยู่ในพันกลางนี่ก็ทำให้ฟรีหลังการขายประมาณกี่ปีรับประกันกี่ปีได้
ใช่ใช่ รับประกันพันไร่ครับ
1,000 ไร่
ครับ
โอ้โหท่านผู้ชมเห็นไหมฮะสมคิดการช่างนะนอกจาก เวลาลูกค้าซื้อรถไปแล้วนะเขาจะบริการหลังการขาย
1,000 ไร่ครับรับประกันพันไร่
1,000 ไร่คิดเป็นไร่ใช่ไหมไม่เป็นกิโลใช่ไหม
ใช่เป็นไร่
คิดเป็นไร่แล้วดูยังไงว่าเป็นกี่ไร่แล้ว
อ๋อคนเกี่ยวเขารู้อยู่แล้วนี่เขาได้กี่ไร่เขาก็รู้อยู่แล้วนี่
ถ้าเกิดเขามาบอกว่า ไม่ถึง1,000 ไร่แต่รถเกิดมีปัญหาแล้วมาบอกว่าได้ คือเกินไปสัก 1,500 ไร่แบบนี้แล้วมาบอกว่า800 ไร่จะทำยังไง
อ๋อเราก็ดูการสึกหรอของรถยนต์
อ๋อโอเคครับนี่ถือ
การสึกหรอดูเพราะเราทำเรารู้ว่าเกี่ยวพันไร่มันสึกประมาณไหนไหน
อ๋อ
พวกแท็กสึก roller อะไรพวกนี้เรารู้อะดูรู้
อ๋อคือ
ส่วน ใหญ่ลูกค้าไม่โกหกอ่ะ
ส่วนมาลูกค้าก็ถือว่า
ใช่ใช่
ซื่อสัตย์ต่อเราก็ซื่อสัตย์ต่อลูกค้า
ใช่
มีหน้าแหละครับสมคิดการช่างถึงมีลูกค้าไปทั่วประเทศนะท่านผู้ชม
ครับ
เพราะฉะนั้นผมก็อยากฝากนะฮะเมื่อมาถึงแหล่งผลิตนะไม่ถึงขนาดใหญ่นะแต่ว่าฝีมือเนี่ยโอ้โหดังกระฉ่อนไปทั่วประเทศครับท่านผู้ชมก็อยากฝากเลยถ้าต้องการรถเกี่ยวข้าวรถตีดิน
ครับ
นะก็ลองมา เป็นทางเลือกลองมาที่นี่ดูสมคิดการช่างช่วยบอกนิดหนึ่งลูกค้าอยากมาจริงๆแล้วบอกรายละเอียดเส้นทางเลยทีนี้บอกเส้นทางเลยขับรถมายังไงมาทางลำลูกกาคลอง16
ลำกาคลองก็ได้ครับ
วิ่งมา
มาทางองครักษ์นครนายกก็ได้ครับ
ทางองครักษ์นครนายกก็ได้ทางบ้านนานะ
ใช่มันจะผ่านเลยฮะ
โอเคครับแล้วก็ สังเกตยังไง สังเกตยังไง
อ๋อคลอง20แล้วกันนะผมอยู่คลอง20
เอาไม่ดีกว่าไอ้ลูกค้าปักหมุดมาเลย
อ่า
ที่ตรงนี้คือเขียนพิมพ์คำว่าลงใน Google ว่า รถเกี่ยวข้าวสมคิดการช่างได้ไหม
ได้ได้
ผมก็ทดสอบแล้วท่านผู้ชมที่ผมมาตรงนี้ผมก็ใช้ GPS แล้วก็ ปักหมุดมาใน Google เลยครับรับรองว่ามือมาถึงที่เลยครับถ้าเกิดว่ายัง มาไม่ถูกเดี๋ยวผมจะเอาเบอร์โทรศัพท์ของสมคิดการช่างในไว้ที่หน้าคลิปวิดีโอแต่ส่วนราคาเนี่ยโอ้โหถูกมากเลยครับท่านผู้ชมล้านกว่าๆแถม ประกันให้ 1,000 ไร่หลังจากนั้นก็ยังบริการไปเรื่อยๆแต่ค่าอะไหล่เนี่ยก็ถือว่าไม่แพง
อะไร ครับ
ครับเนี่ยท่านผู้ชมสมคิดการช่างฝีมือคนไทยล้วนๆนะลองเข้ามาคุยก็มาสอบถามก่อนก็มาขอรายละเอียดก่อนแล้วก็ ทางร้านผมรับรองว่าลูกค้าประทับใจแน่นอนเลยครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะพี่สมคิดนะเดี๋ยวลองดูรายละเอียดคลิปวิดีโอในการไปเอารถพี่ไปเกี่ยวข้าวในคลิปวิดีโอส่วนประกอบแล้วกันนะครับวันนี้กิติช่อง ThaiTime Channel ก็ขอบคุณท่านผู้ชมมากครับที่ดูคลิปวิดีโอจนจบ อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เพื่อนของเราที่เอาไปเอารถเกี่ยวข้าวรถตีดินไปใช้ในการเกษตรก็อย่าลืมนึกถึงสมคิดการช่างพี่สมคิดครับขอบคุณมากครับที่ให้ความรู้กับลูกค้าแล้วก็ประชาชนทั่วไปวันนี้เราลาท่านผู้ชมดีกว่าพี่ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ